ตลอดค่ะ
อัปเดตถึงเรื่องโรงเรียนหน่อยค่ะพี่กบตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้มีผู้คนให้ความสนใจเยอะค่ะโทรเข้ามาถามเข้ามาสมัครรวมทั้งจ่ายตังค์ <laughs> ไปแล้วหลายหลายท่านหลายน้องหลายคนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะปลายเดือนนี้ก็เสร็จสถานที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดสอนจริงๆประมาณปลายเดือนมีนานะคะแล้วก็จะมีงาน Grand Opening วันที่ 13 มี
ค่ะ
13ไหนครับ
นาครับเรียนเชิญเดี๋ยวส่งการ์ดเชิญอีกทีนะคะ
13มีนา
ค่ะจะมีการแสดงอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่กบวันนั้น
จะมีการแสดงเปิดโชว์ในวันนั้นไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ <laughs> ยังไม่มี
ค่ะแล้วเครียดอย่างนี้เรื่องน้องเนี่ยพักไว้ก่อนไหมคะพี่กบ
พักไว้เลยค่ะตอนนี้พักไว้ก่อนนานเลย
พักยาวเลยใช่ไหมคะ
คงไม่นานเท่าไหร่คือจริงๆอย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าตั้งใจว่าต้นปีนี้ ต้นก็น่าจะแบบน่าจะปล่อยให้มีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีว่ามีทั้งงานละครที่หนักมีทั้งลง academy ที่หนักแล้วก็มีไปต่างจังหวัดด้วยไปแบบโชว์ต่างจังโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึงไหม <laughs> ช่วงนี้ไม่ไหวอะค่ะเดี๋ยวจะโดนตบกิ้งเราบรืดออกมาก่อนวัยอันควรไม่ดีนะคะ
ค่ะแล้วอย่างแบบไปเที่ยวนี่ยังหาเวลาไปเที่ยวไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังเลยมีแบบว่าพี่นักข่าวบางเล่มจะขอสัมภาษณ์สกู๊ปอะไรอย่างงี้ยังแบบ ยังหาไม่ได้จริงๆแล้วก็ มันยังหาไม่ได้ <laughs> ยังหาไม่ได้
ก็ต้องรอก่อนว่ากัน
ค่ะรอละครเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเราให้เด็กๆโตอาจจะเพลาๆลงหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของรุ่นกบอยู่เดี๋ยวมีรุ่นเด็กๆอะค่ะที่เขาจะโตรุ่นน้องมินรุ่นน้องน้ำหวานรุ่นน้องการ์ตูนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาโตแล้วก็อาจจะเพลาลงนิดนึงได้
ค่ะถ้าอยากมีหวังแบบเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือแฝดเลยไหมคะพี่กบ
โอ้ยลูกเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยังไม่คิดเลยค่ะเพราะว่ายังไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวขอมีอะไรนิดนึงแล้วค่อยคิดแล้วกันแต่จริงๆใจจริงๆยังไงก็ได้ได้หมดคือกบยังไงก็ได้
แต่ติด ค่ะแต่ติดหลานสาวใช่ไหมคะ
มากอย่างรุนแรง ก็เลี้ยงหลานไปก่อนค่ะตอนนี้
แต่ไม่คาดหวังว่าจะต้องเป็นปี
อยากได้ค่ะถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ถามว่าคาดหวังไหมว่าก็ไม่มากอะค่ะไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆถ้าในปีเสือมันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วอะต้องเร่งแล้วอะต้องเร่ง <laughs> ต้องเร่งเปิดโรงงานผลิตกันแล้ว
พี่ปุ๊กว่าไงบ้างคะพี่กบ พี่ปุ๊กว่าไงไหมแบบอยากได้ปีเสืออย่างนี้
ก็ พี่บุ๊กก็ตามใจอะค่ะพี่บอกปีเสือก็ดีอะไรอย่างเงี้ยปีเสือก็ดีคือคุยกันคือคุยกันไว้ว่าจะเป็นต้นปีนี้ไงแต่พอดีมีงานก็อะทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะพยายาม
มันต้องเคลียร์งานก่อนแล้วค่อยว่ากันเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยว่ากัน
จบเรื่องนี้เราจะไปดู Academy เต็มที่แล้วจะพักงานละครไปยาวไหมจ๊ะ
ก็จริงๆตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะพักที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพักงานละครไปปีหนึ่งเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าบทเรื่องนี้มันแหมมันเร้าใจมากเลย <laughs> มันแหมโน้มน้าวใจสุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ถ้าไม่เล่นเสียดายจริงๆก็เลย ยอมที่จะหยุดเรื่องอื่นไว้ก่อนแล้วก็มารับโทษค่ะมารับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถามว่าจะพักนานไหมก็ต้องดูความเร้าใจของเรื่องต่อไปว่ามันเร้าแค่ไหนถ้ามันเร้าใจมากอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันโน้มน้าวใจหรือดึงดูดใจมากเนี่ยก็ดูกันอีกที
อืม อืม ก็คือถ้าเป็นบทร้ายอีกแต่ว่าบทสนุกน่าสนใจก็รับอีกได้
คงไม่ได้เล่นร้ายต่อร้ายอะค่ะคงไม่ได้เล่นร้ายต่อร้ายถ้าถามตอนนี้แล้วตอบได้ตอนนี้คงไม่ได้เล่นร้ายต่อด้วยร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม